สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในช่องโปรโมชั่นฟอร์ด by หนูไอค่ะ คลิปนี้น้องไอมีรถมารีวิวให้ได้ชมอีกแล้วนะคะ รุ่นด้านหลังวันนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ NextGen Ranger สี่ ประตู XLS XLS รุ่นนี้นะทำแค่เฉพาะเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะแคปนะคะ XLS ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะรีวิวกันเป็นคันสีดำคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมกันเลยค่ะว่าชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะคะเอาเริ่มจากชิ้นตรงนี้ก่อนเลยกระจังหน้า FORD Ford ด้านหน้าค่ะทำเป็นสีดำขอบด้านข้างนะคะ เป็นสีแดงให้ค่ะ ออกมาเป็นแนวทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านบนให้ สาม จุด ไฟหน้าค่ะ รุ่น XLS ได้มาเป็นไฟหน้าเป็นแบบ Multi Reflector นะคะ มีไฟ Daylight แอล อี ดี ให้ด้วยค่ะ เราเสริมหล่อให้เป็นตัวครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านนะคะ ติดให้เลย ด้านบนเนี่ยจะเป็นสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ ตัวสกู๊ปหน้าเนี่ยจะมาให้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เล่นเป็น two-tone สองสี สีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ โลโก้ด้านหน้า คันนี้เป็นรูปกระทิงค่ะ แล้วก็ทำเป็นสีแดงนะคะ ด้านหน้าจะคงคอนเซปต์ให้เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีแดงค่ะ ไฟตัดหมอก XLS ติดตั้งมาจากโรงงานให้แล้วนะคะ การทำงานของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยเขาจะเปิดข้างติดข้างนะคะ ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้รุ่น XLS ก็ยังมีมาให้นะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นหูลากจูงหรือว่าห่วงลากจูงค่ะ มีติดตั้งมาให้ หนึ่ง จุดด้วยกันจาก Ford เลย มาดูด้านข้างตัวรถกันนะคะ ด้านข้างตัวรถมีติดตั้งเป็นคิ้วล้อค่ะ ตัวคิ้วล้อเนี่ยไซส์นี้จะเป็นไซส์ หก นิ้วนะคะ เป็นแบบมีหมุด ตัวหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดสีเงิน เราเก็บงานยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นแบบเรียบนะคะ น้องไอมีรีวิวให้ได้ชมกันแล้วนะ ก็สามารถติดแบบนั้นได้ค่ะ คันนี้มาดูแม็กกันต่อค่ะ คันนี้เลือกติดตั้งเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวยางซูแม็กค่ะ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง AT นะคะ ซึ่งยาง AT วิ่งได้ทั้ง on-road แล้วก็ off-road เลยค่ะ ซีรีส์ยางตัวนี้นะคะจะเป็น สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ความสูงคันนี้ยกขึ้นมาอีก สอง นิ้วนะคะ จากความสูงเดิมของรถคันนี้เลย ตัวรถเนี่ยพอยกขึ้นแล้วนะคะ คือจะดูแบบดูสูงขึ้นแล้วดูสปอร์ตขึ้นนะคะ ยางตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถที่จะไม่ยกได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะพอดีซุ้มล้อไปเลย ก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ด้านข้างตัวรถ ว้าวมากเลยนะคะ สติกเกอร์ลายเสือค่ะ คือเด่นมากๆเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์เป็นลายเสือให้แบบนี้ค่ะ ดวงตาเป็นสีแดงนะคะ สติกเกอร์ทำเป็นสีเทาตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนะคะ ลงตัวมากๆเลย ซึ่งสติกเกอร์เนี่ยสามารถเลือกลายได้นะคะ น้องไอมีให้เลือกเยอะมากเลย ด้านท้ายตัวรถค่ะ คันนี้มีเสริมหล่อเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ roll bar เหล็กเป็นงานของ Outlander ค่ะ รูปทรงเป็นรุ่นของ จี ที เลยเป็นทรงคลาสสิกของเรานะคะ ติดกันเยอะมากๆ ที่เป็นสายแคมปิ้งนะคะ สามารถติดตั้งตะแกรงได้เลย ซึ่ง roll bar รุ่นนี้ก็จะมีห่วงด้านบนนะคะ หรือว่าจุดยึดให้แล้วค่ะ ด้านท้ายตัวรถอ่ามีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ มีครอบฝาท้ายนะคะ ตัวครอบฝาท้ายฟอร์ดเป็นสีดำขอบด้านข้างเป็นสีแดงนะคะ จริงๆแล้วเหมือนกับตัวด้านหน้าที่เป็นดำแดงค่ะ แล้วก็ตัวกล้องถอยหลังนะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรุ่น เอส แอล เอส เลยนะคะ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยก็จะโชว์ตรงหน้าจอด้านในรถนะ แล้วก็ Ranger ด้านล่างตรงนี้ เป็นสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะคะ ตัวหนังสือเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาแบบนี้ค่ะ คือทำให้ตัวฝาท้ายเราดูเด่นดูสวยขึ้นนะคะ ส่วนกันชนท้ายรุ่นนี้ ติดตั้งกันหลาย ๆ คันแล้วนะคะ เป็นกันชนท้ายของ Delta สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะ ตัวงานเนี่ยจะเสมอกับตัวรถเลยนะคะ มาเป็นแนวออฟโรดสี่คูณสี่ให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีห่วงโอเมก้าให้สีแดงค่ะ สวย ๆ ให้เลยนะคะ ด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังคือหล่อครบสุด ๆ แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมในรถกันค่ะว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มีออปชันอะไรบ้างนะคะ มาดูภายในรถรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส กันนะคะ จริงๆ น้องไอรีวิวไปก่อนหน้านี้หลายคันแล้วนะสำหรับ เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมา rerun กันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เอ็กซ์ แอล เอส พวงมาลัยเขานะคะ มีปุ่ม multifunction ให้ที่พวงมาลัยค่ะ แต่ว่าพวงมาลัยเนี่ยจะไม่มี cruise control นะคะ เป็นสีดำให้แบบนี้ตัดด้วยสีเทาค่ะ จอด้านหลังพวงมาลัยเดี๋ยวน้องไอบิดกุญแจให้นะ จอด้านหลังพวงมาลัยเป็นดิจิตอลขนาด แปด นิ้วเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวจอตรงกลางที่เป็นจอ Sync โฟร์ เอ ของเรานะคะ นี่เลยค่ะ เป็นจอสัมผัส สิบจุดหนึ่ง นิ้วของเรานั่นเอง หน้าจอเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ มีหน้าจอ home อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การใช้งานจะง่ายขึ้นกว่าเดิม แล้วก็หน้าจอเนี่ยจะสวยขึ้น คอนโซลเป็นสีดำตัดด้วยสีเทา ถ้าใครที่คุ้นๆกันนะคะ ก็จะรู้ว่าคอนโซลเขาเนี่ยจะเหมือนกับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus เลยค่ะ เป็นสีดำตัดด้วยสีเทาให้แบบนี้ แล้วก็กุญแจเนี่ยไม่ใช่ push start นะคะ เป็นกุญแจไขบิดให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ปรับอัตโนมัติ มีปรับนี่เลยค่ะ ความเข้มแสงหน้าจอ display ได้ ปรับสูงต่ำได้นะ ส่วนตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงตรงตรงคอนโซลนิดนึงอะเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มี ยู เอส บี มี Type C ให้ ส่วนตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นโหมดการขับขี่ค่ะ แล้วก็ traction control นะคะ หรือว่าตัวควบคุมการลื่นไถลนั่นเอง เบาะที่เห็นอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งเราอัปเกรดให้ลูกค้านั่นเองค่ะ เบาะเดิมเขาเป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยยังคงปรับได้สี่ทิศทางให้เหมือนกัน คือฟังก์ชันตัวนี้คือเหมือนกันทุกๆรุ่นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเบาะค่ะ เปลี่ยนจากเบาะผ้ามาเป็นเบาะหนังให้นะคะ อัปเกรดให้ค่ะ เบาะแคบเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ สังเกตว่าเนี่ยถ้าลูกค้าเลือกเบาะหนังนะคะ เป็นสีดำใช่ไหม แล้วก็เดินด้ายสีแดงให้แบบนี้ ตัวเบาะแคบนะคะ เขาก็จะมาเป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดงแบบนี้ค่ะ สวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะคะ รุ่นแคบ ข้างบนมีติดราวหลังคาไปด้วยนะ เป็นราวหลังคาสีดำทรงสปอร์ตค่ะ น่าใช้มากๆ เซ็นทรัลล็อกนะคะ มีให้เรียบร้อย คือราคาไม่แรงแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับสบายขึ้นค่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลย XLS รุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกถึง ห้า สีด้วยกันค่ะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทา และอีกหนึ่งสีก็คือสีน้ำเงินนะคะ ทุกสีราคาเท่ากันหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญคือโปรโมชั่นณช่วงนี้ของรุ่นนี้นะคะ มีทั้งโปรโมชั่นที่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฟรีชุดแต่งหล่อๆให้แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นดาวน์น้อยมากๆเลยก็มีให้เลือกค่ะ ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ โทรสอบถามโปรโมชั่นได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หก หก ห้า นะคะ คลิปนี้น้องไอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ